ผ่านจุดตรวจที่2ทุกคน ไปแม่แจ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย โอ้โห
ขับต่อไปบนถนน
มันแล้ว
1192 อีก 15 กิโลเมตร
นี่แหละ สุดยอดแล้วเราจะไปแม่แจ่มอีก21กิโลเมตรทุกคน เส้นทางนี้นะคะเส้นทางนี้ <laughs> โค้ง
โกง
เส้นทางนี้ก็ไม่ยอมตัดเลยต้นไม้นึกออกไหมล่ะป่าไม้ก็ไม่ตัดก็ต้องทำทางเวียนโคนต้นไม้โอ้โหรถลงมาเยอะมากทุกคน นี่ขนาดรถลงมาเยอะมากนะคะทุกคน ครูยะตัวไปถามเถตามลานกลางเต็นท์นะคะบ้านพักวางไม้เขาว่าไม่วางเลยนะดอยที่จิไปนี่โอ้โหตรงนี้ดอยที่จิไปแต่ป่าไม้ที่จิไปวันนี้ก็คือดอยมื่นมากนะคะที่อำเภอแม่แจ่มถูกไปถามตามลานต่างๆค่ะทุกคนเขาบอกว่าไม่มีห้องพักว่างเลยมีแต่ลานกางเต็นท์สามารถ walk in เข้ามาได้นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องกางเต็นท์เหลา ที่สอบถามนะคะบ้านพักเขามีตั้งแต่เริ่มต้นราคาตั้งแต่400
สัญญาณเร
บาทนะคะ500 บาท800 บาทแล้วแต่ โค้งมันค่อนข้าง
นี่ก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ได้ลงมา
<laughs> โค้งมันค่อนข้างชันนะคะเพราะว่าให้ใส่สัญญาณแตรให้ใช้สัญญาณแตรสักนิดนึงนะคะเพื่อโอ้โหนู้นมัน ตาคนเมาอ๋อตาคนเมาขี้เมารถนี่เรียบร้อยทุกคนเพราะว่า เคไปไม่มีทางตรงแต่เคมาตอนนี้นะคะเกือบ2 โลแล้วไม่มีทางตรงที่แบบว่าถึง100 เมตรทีนะคะตอนนี้นะ
ไอ้ตรงนี้ไม่จบเลย
แม่แจ่มแม่แจ่ม เบตงนี่คืออะไรจิ๊บจิ๊บไปเลย
สภาพเลย
<laughs> คือมันไม่มีทางตรงเลยทุกคนเคไปได้ไม่ถึง100 เมตรเอาโค้งไปได้ไม่ถึง100 เมตรเอาโค้งบีบแตร
ใช่สัญญา
มันมีสัญญาณเตือนนะคะว่าให้ใช้สัญญาณแตรแสดงว่าโค้งข้างหน้าเอาบีบ โค้งข้างหน้าคือค่อนข้างจะโค้งมากอาโรยโค้งนี้ทุกคนอาตุ้ย
การลงนะครับ
<laughs> สุดๆอ๋อโค้งนี้ลาว ไม่มีทางตรงแต่แบบว่า เลยทุกคน <laughs> ตอนนี้มันทยอยลงควรไปเรื่อยๆ คือถ้าว่าใครจะไปเบตงแล้วถึงเมารถอ่ะ มาที่นี้นี่คือ ไม่ต้องแล่งถึงเลยนาวาระเกี้ยวเหน บอกว่าทางมันสุดๆแต่ว่าร่มรื่นนะทางร่มรื่นมากเลยเพราะว่าต้นไม้สองข้างทางเนี่ยปกคลุมตลอดสองข้างทางเลยแต่ว่านั่นเลยแล้ว เนี่ยแต่โอ้ยเลยแต่ทุกคนเลยแต่โน้นทางที่มาคือโค้งแบบ โอ้ตัวอยู่แบบหลายคำว่ากันเกือบจะเป็นศูนย์อ่ะอยู่ปานนั้นเลย ใช้เกียร์ต่ำ21 กิโลนะคะเส้นทางนี้ก่อนจะไปถึงอำเภอแม่แจ่ม มันน่าจะคุณระยะคิดว่าเส้นทางนี้1192เส้นนี้น่าจะไม่ถึง21 โล21 โลนี่คือถึงอำเภอแม่แจ่มแต่ว่าเส้นทางนี้น่าจะไม่ถึง21 โลนะ
เนี่ยจะเกิด
<laughs> แต่ว่ากิโลมงนี่กลัวจะแล้วนะ200 เมตรโอ้ยเดินกันไปเกือบเป็นกิโลอ่ะเรียกว่าทุกรอบเราทุกรอบนิดนึงนะทุกคน กิโลมงต้องยอมรับว่ามงนี่คือเขาค่อนข้างเดินเก่งนะคะชีวิตเขานี่คือ เดินเป็นลักอ่ะอันนี้ชาวมงเขาไม่ควรเลยบ่เลย โอ้ยถึงอาหารการกินของเขาก็จะเป็นอาหารแบบแห้งๆนะทุกคน ไอ้แต่ว่าแกงเททอดได้นี่เขาไม่ขายมีนะเขาจะเป็นย่างเป็นต้มเป็นนึ่งซะส่วนมากโอ้ยสวยมากเลยถนน แต่สำหรับคนที่ว่า ไม่ถนัดในการขับรถขึ้นควนอะไรแบบนี้ไม่แนะนำนะคะ ต้องไปคือถ้าใครอยากจะมาแถวๆที่เป็นควนแบบนี้ต้องไปทดลองเคไปตรงมาก่อน <laughs> ต้องไปเทแบบว่าน้องๆมันก่อนนะฮะตรงนี้ มันค่อนข้างทางโค้งทางควน ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถโค้ง สักนิดถึงถ้าใครไม่ชินทางที่ว่าทางเป็นโค้งเป็นควนแบบนี้ไม่แนะนำนะคะเดี๋ยวพอเห็นรีวิวครูยะถึงตามมา คือเราเล่ในภาพในวิดีโอเนี่ยมันเล่ว่าไม่ชันไม่นัดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าบางทีจริงๆแล้วมันโอ้
เราว่ารถเนี่ยรถเรื่องเป็นครับ
จริงๆเลยมันโค้งนั้นเลยนะทุกคนนะมันเป็นควนเป็นโค้งค่อนข้างมากอ่ะถึงเราต้องขับเรือกระไดย้ายรถเราหล่นไป <laughs> หล่นเส้นเหลืองไปเลนเพื่อนนะคะ
เราไม่รู้มันรถออกมาเลย
ต้องขับเรือกระไดย้ายรถเรานี่คือหล่นเส้นเหลืองไปในเส้นในเลนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเพราะว่าถนนมันแคบแล้วถึงกามันมีโค้งมีควนตลอดถึงเราไม่รู้ว่าตรงนี้ตรงไหน อะไรตรงอันจุดเลย
น้อยจากการทำหนักกลาง
อ๋อหน่วยจัดการต้นน้ำแม่กลางนะคะตรงนี้เป็นน้ำตกแม่กลางคือเราไม่รู้ว่ารถมันจะสวนมาตอนไหนทุกคนมันเละในระยะทางคือมันเละไม่ไกลเพราะว่ามันติดบอกและทางตรงไม่ถึง100 เมตรไม่มี
เหตุผลของการเราไปกับพี่
<laughs> ไม่มีระยะทางตั้งแต่เคมานะตั้งแต่ที่ว่าพอพ้นด่านจุดตรวจด่านที่สองถึงเดี๋ยวสายข้าวแมรี่มานี่คือไม่มีเส้นทางไหนที่ว่า
ไปเลย
เนี่ยตรงนี้นี่คือตรงที่สุดเลยตั้งแต่ที่เคมาไม่มีจุดไหนเลยแต่เป็นทางตรงที่ว่าเกิน100 เมตรไม่มีที่นะตอนนี้
รถกับพี่กู
<laughs> ต้องระมัดระวังอย่างแรงนะในการขับรถ ซึ่งมันครูยะสองคนปังเนี่ยเรามา คือมาค่อนข้างไล่ หนมาที่นี้เรามาหนแรกนะทุกคนแต่ว่าทางลักษณะพันเนี่ย เรามาไล่ตีแล้วก็ในว่ารถเขาค่อนข้างชินทางสักนิด ซึ่งครูยะเองก็ คอยบอกทางนะคะว่าโค้งว่าอะไรแบบนี้ คนนั่งข้างต้องช่วยอ่ะถ้ามันนี้นะ
ปกติไม่รู้
เพราะว่าคนเดียวบางทีมันเลยไม่ทันนะทุกคนนะ แต่นี่โค้งนี่เกือบจะเป็นเลขศูนย์เลย
ผมปั๊บรถ
มันพอโค้งปั๊บรถสวนปุ๊บนะทุกคนเพราะฉะนั้นคนนั่งข้างก็ต้องนั่งให้เป็นประโยชน์ <laughs> อย่านั่งสวยอย่างเดียวนะสวยอย่างเดียวไม่ได้สวยแล้วต้องมีประโยชน์ด้วยทุกคน <laughs> แต่ว่ายอมรับอย่างหนึงนะคะเส้นทางนี้ อู้ทำตาอื้อเลยตอนนี้อู้อื้อแบบ <laughs> แบบมึนมาแล้วแต่ต้องยอมรับอย่างหนึงนะคะเส้นทางจาก ดอยอินทนนท์มาแม่แจ่มผ่านทางเส้นหนึ่งอ๋อเนี่ยบ้านป่าบงเบียงนี่บังเป็นอีกเทนึงเลยอ่ะ
บ้านป่าผมมี แต่ชื่อ
ป่าบงเบียงนี่สวยต้องมาหน้าฝนถ้ามาป่าบงเบียงนี่
แต่นี่เนี่ย
เส้นนี้แหละต้องมาหน้าฝนเพราะว่าหน้าไง นึกออกไหมนี่ไปทางนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีหน้ามันจะเป็นนาขั้นบันไดป่าบงเบียงนี่จะเป็นนาขั้นบันไดทุกคนหนูยะแลรีวิวอยู่แล้วกันอยู่ในหัวแล้วตอนนี้แต่ว่าไม่รู้เลยล่ะเพราะว่ามาแม่แจ่มตรงนี้ซะแล้วไม่รู้ตัวไหนได้มาแล้ว
คน
ถ้าหน้าฝนถึงบอกหน้าฝนเรามันติดโรงเรียนเปิดนะมันมาไม่ได้นาขั้นบันไดป่าบงเบียงสวยมากเลยในรีวิวนะต้องมาหน้าฝนเพราะว่าข้าวมัน คือเขาจะทำนาบนเขาอะค่ะทุกคนที่มันจะเละมันกับขั้นบันไดถึงนาจะอยู่สวยมากต้องมาหน้าฝนแต่ว่าช่วงนี้คือเขาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะมันมากับมันไม่สวยเท่าที่ควรคือเทเที่ยว
มันเป็นตีเก้าเลย
ที่เขานาบนเขา
มันไม่ใช่ตีกู
ถูกต้องที่เขาเลยแหละไม่ใช่ที่ควรเธอคือแต่ละเทนะคะแต่ละเทแต่ละสถานเทเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของมันเป็นตัวของตัวเองอะมันหนาบงเบียงนี่ต้องมาช่วงหน้าฝนเพราะว่าโอ้โหเพราะว่า <coughs> จุดขายของมันก็คือทุ่งนาขั้นบันไดนะนาขั้นบันได นะจุดขายของมันเราก็ต้องมาช่วงที่มันมีนาซึ่งช่วงนี้เขาเก็บข้าวแล้วทุกคนเพราะน้ำมันแห้งหมดแล้ว เลี้ยงได้เลยว่าเด็กเดี๋ยวลืมผลหน้าไปหน้าบุงเวียงจ้ะ โอ้ยโค้งเนาะเทปจะเป็นตัวยู เอ๊ะตัวยูตัวโอ เป็นยูแต่หัวเป็นยูแต่ปลายมันเกือบจะชนกันนะคะทุกคนเกือบจะเป็นโอแต่มันก็ไม่เป็นโอเพราะถ้ามันเป็นโอมันก็ต้องเปลี่ยนรอบที่เดิม <laughs> เราต้องบีบแตรเป็นระยะระยะนะคะตอนนี้แต่เคมาเป็นทางลงมาตลอดเลยนะคะทางลงควรตลอดเลย แสดงว่าตอน
ไม่มีใครนำทางเราเลย
ไม่มีใครเลยแสดงว่าตอนเช้านี้ถ้าสมมติเราล็อกนี่เป็นทางขึ้นควรตลอดเลยเช่นเดียวกันเรา
ทางกันตะเวน
แต่มันสวยทุกคนมันสวยจริงๆเลย
ไป ยังไงตรงนี้เรา
เนี่ยตอนนี้อาโอ้ลงควรเลยถึงกับเป็นตัวอยู่เลย เบรกต้อง
ตรงไม่อยากยกมันไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ
<laughs> แต่ตอนนู้น รอยอะไรนะราวถนนคือจุดเบรกดีๆนี่เองแต่ว่ามันดีสิ่งหนึ่งตรงที่ว่ารถมันขับไม่เร็วนะครับเพราะว่ามันเป็นโค้งตลอดอะไร เพราะว่าทางมันเป็นโค้งเป็นควนตลอดซึ่งรถก็เลยขับไม่เร็ว นิสสันอะไรนั่นเลย ก็เลยขับไม่เร็วนะฮะแรงปะทะมันก็เลยไม่เยอะ นะ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยเส้นนี้คือร่มรื่นมากมีป่าตลอดทางเลยโอ้ยมอเตอร์ไซค์ ถ้าว่าใครที่ไม่อยากขับรถมาจากบ้านเหมือนสมมติว่าคนทางใต้ต้องการที่ขึ้นมาเที่ยวนะครูยะแนะนำว่านั่งเครื่องหรือว่านั่งรถบัสหรือนั่งรถไฟก็แล้วแต่ทุกคน และถึงกับเช่ารถเครื่องในเมืองนะเช่ารถเครื่องนี่คือ สะดวกที่สุดเลยที่จอดรถเอ่ยอะไรเอ่ยก็หาง่ายเพราะมันรถยนต์ในบางทีมันติดถ้าว่ามาดอยอินทนนท์อ่ะช่วง <coughs> เข้าดาวอ่ะช่วงแรกว่าซื้ออันตมาดอยอินทนนท์นี่คือรถยนต์หาที่จอดไม่ได้เลยทุกคนมันเต็มมาก มันเต็มมากที่จอด แต่ถ้าว่ามารถเครื่องนี่คือเราแซมๆตรงไหนก็ได้นะคะซึ่งนั่นเลยคือทางแนะนำ
มาใจหนึ่งจุด3 กิโลเลยเดิน
ตอน3 กิโลเลยเดินมันแต่รถยนต์ซึ่งต้องคุ้นกันเลยสัมภาระที่ว่าจะเอาไปกางเต็นท์อ่ะ ผมมันติดมากเลยนะต้อง3 วันก่อนเนี่ยเรียกว่าซื้อวัน2 วันก่อนนี่ตอนนี้คือโกรยะก็มานี่คือคนลบไปบ่อยคนลบไปเยอะแล้วทุกคน คนกลับเยอะแล้ว ชาวรถเครื่องเลยมานี่คือน่าจะ โอเคที่สุดเลยแหละ เพราะรถเครื่องมันขี่ง่ายว่าด้วย แต่มันกระเซียงนะอุบัติเหตุมันกระเซียง รถเครื่องมันกระเซียงเสียงว่ารถยนต์ไหมวะ
สักทีเดี๋ยว
เนี่ยตอนนี้ ตัวเช้าข้าคืนนี้นะว่าพอได้หนัง โอ้ใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆกันแล้ว พอขึ้นเส้นทางนี้นะคะเส้นทางนี้เส้นแม่แจ่มไปแม่แจ่มเนี่ย พอไปนึกเมื่อวานวันซืนที่เราไปแม่ริมอะนองไปเลยแม่ริมนี่คือน้องๆไปเลยนะคะแม่แจ่มนี่โหดว่า แต่แม่แจ่มถึงโหดว่ามันกา
มันเก็บโกง
มันแก่โค้งควนมันไม่สูง
ไม่ได้จับโกงลงมา
คือมันแก่โค้งมาแต่มันไม่ได้เอามันภูทับเบิกถ้าว่าเดินไปทางหน้าไปทางล้มซักล้มเก่าทางนั้นนะคะทุกคนภูทับเบิกนะถ้าไปทางล้มซักมันจะเป็นประมาณว่าโค้งเลยถึงขึ้นควน โค้งเลยขึ้นควนยาวขนาดนี้โค้งเลยขึ้นควนยาวทุกคนคือควนจะยาวและชันว่านี้มานะแต่ว่าภูทับเบิกกันซึ่งอันนี้มันโค้งโค้งเลยถึงควนไม่สูงอ่ะควนไม่ยาวอันควนเล็กๆๆๆนะคะมันก็แต่มันก็ ตอนนี้ทำท่าอีเมารถแล้วทุกคน <laughs> เสียงหอยแล้ว
แค่
<laughs> แหลก <laughs> นึกแหลกโค้งแล้วทุกคนเนาะวันตรงนอนมาตรงนี้อ๋อเสียงตามตาเลย
ตรงนี้ตรงนี้ จะนี่กี่โมงว่าเคยจะมาคุย
โอ้ยไม่โดนนี่ อร่อยคือพอปันคงนู่นแล้วก็มาคงนี่ล่ะ
แต่ทางตัวข้างหน้าทางไปแต่ต้องระวัง
อีรักเลยต้องระวังนะตรงนี้มีป้ายเตือนว่ามีทางส่วนตัว300 เมตรอร่อยตามมาเลยทุกคน เอ้ย ข้าวแต่กินไปเล็กเดียว พริกแกงเนื้อ <laughs> ตำตาเลย ตรงนี้เหรอทางส่วนตัว ข้างหน้านู้นระวัง เนี่ยคือคนหนังค้างสำคัญนะคะคนหนังค้างนี่สำคัญมากจึงทำเหมือนว่า อ๋อนี่ไงทางส่วนตัว
เนี่ย
โอ้โหเลย
ตรงนี้ก็อยู่ใต้รั้วมาแล้ว
โอ้โหแต่นุ
ไปปักใต้รั้วเลย
<laughs> ด้วย เอามาทางนี้แรงกว่า โอ้ยตรงนี้แล้วนะว่าพูดว่าเพื่อนแล้วเพราะว่าสูงเลยชันเลยโอ้ยตายตัวเช้ามาด้วยตื่นเต้นเลยหน่อย
อะไรกัน
วาง โอ้ตรงนี้แล้วเหลือนะว่าพูดว่าเพื่อนแล้วตัวเช้าข้าล็อก
รอยปักจบไปเลยอ่ะ
<laughs> นะว่าพูดว่าเพื่อนแล้วตรงนี้ทุกคนโอ้ ที่เก๊ๆมานะ ตรงอื่นนะไม่ว่าแถวนั้นตรงนั้นเลยนะจะพูดว่าเพื่อนแล้วที่คนมาอย่างเดียว
ส่วนนี้นะ
ส่วนนี้แล้วเหลือตาปันเปลือกันนี่ ถ้าว่ามันจีเกิดอุบัติเหตุบ่อยกับเพื่อนพอตรงอื่นมันก็ไม่ได้มานะ
เจ้าที่กับยัง
แต่เนี้ยตึงว่าเป็นควนนี่เริ่มขึ้นควนเลยเริ่มขึ้นควนเลยเริ่มขึ้นเขาเรื่อยๆแล้วทุกคนแต่เดี๋ยวมันก็จะลงเขาเหลาพอขึ้นแล้วมันก็จะลงเราต้องไปเที่ยวขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลง เราต้องไปอำเภอแม่แจ่มก่อนตอนนี้ไปห้าที่เติมน้ำมันนิดนึง ตึกกะห้าเคย ข้างทางตรงนี้จะเป็นไม้สักซะส่วนใหญ่นะคะ ไม้สักซะส่วนใหญ่ นี่คุงเลยเรา คุงละควรคุงละควรดีอย่างตอนนี้คือตอนนี้สำหรับครูยะมองว่าดีอย่างนึงคือหนึ่งรถด้านหน้าไม่มีรถด้านหลังไม่มีนะเราไม่ได้เป็นภาระให้เพื่อนนะคือบางทีบางจังหวะเราอาจจะ ชาไรพันนี้โอ้ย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 โอ้ทุกคน จอดเอาลอกมัดอะไรบ้าง
เอาไป
โอ้ยมันจีรักเลยทุกคน นี่ตอนนี้ นู่นน้อยชี้มือ
นู่นถือเข้านู่น
อ๋อหนูลงมาจากทิวเข้านู่นนะทุกคนนะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ย
นี่มาเลย โน่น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 
นู่นนะว่าที่เราจะปล่อยที่
ไม่รู้เดี๋ยวไป
ไม่รู้ตรงนู้นไหมที่เราจะปล่อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปก่อน
ไม่รู้แล้วตาเล่ตัวเดียวนะ ตอนนี้ก็ไอ้ผู้เล่นจากไหนนี่
บ้านสันพัฒนา
บ้านสันพัฒนาก็จะมีจุดให้ ซื้อของกันนะทุกคน เขาก็ขายชาวป่าขายไม้ร้อยไม้ฟืนร้อย
จับเขาจับปลา
ชาวเขาไม้ฟืนร้อยเห็น
ไม่ทั้งหมดเลย
เหี้ยไฟ
ไม่ยากไว้ไม่ยากไว้มั้ง ไปแต่ไปตกโดนน้ำมันไม่ได้ตก
<laughs> เห็นไหมทุกคนโอ้มวันนี้ก็ออกขนาดนักหลาวเข้านี่ โอ้ย เข้านี่ค่าต่อเช้านี่ขนาดนักหลาว โอ้ยจันนัดแต่มันดีตรงที่ว่าขวดมันไม่ยาวนะทุกคนไม่ใช่มันจันนัดโค้งนัดโอ้โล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 
รถกันนี่
โค้งนัด
รถไม่ได้
มันพอหล่นกับพลัดออกแล้ว
เราก็ไม่ต้องพูดรถฝั่งนู้น
ใช่เลย
ถึงจะนี่ไม่ว่ากุ้งน้องไปกุ้งไม่
ต้องห้ามหล่น
รถไม่คือรถเราจะตกคู่ทันที
นั่นแหละ
ถึงตกลึกขนาดนี้ขึ้นไม่รถไง
ต้องใช้รถยก คู่
ถ้ารถออกจิ้มปุกเพื่อน หรือว่าเพื่อนจิ้มปุกเรา
<laughs> เนี่ยต้องชำนาญนะทุกคนเราต้องขับรถแบบไม่เห็นแก่ตัวต้องบอกว่าขับรถแบบไม่เห็นแก่ตัวอะไรละบัง ห้ามแค่หล่นเล่นเผื่อนนะทุกคนเพราะว่าหล่นนี่ก็คือว่าอันตรายเลยอ่ะ นะ จังหวะรถสวนนี่ถ้าหล่นนี่อันตรายเลยทุกคนเพราะว่าเลยเส้นขาวไปประมาณไม่ถึงคืบ เลยเส้นขาวไม่ถึงคืบทุกคน
กว้างเลยนะ
เออตรงนี้ทำทางกว้างได้ไหลทางกว้างได้สักหลาสักเมตรได้ ไหลทางเราเมตรหนึ่งแต่บางแห่งนี่คือไหลทางพอดีเลย เอ้ยไหลทางไม่ได้สักคืบนะทุกคนนะเส้นขาวก็คือคูเลย
แรกนะไม่ได้เด็กมันเอง
ก็ขึ้นกันปรือวะนะ เจ็บไข้ไม่ไหวก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเดียวเลยเนาะ โอ้ในหมู่บ้านนะวันนั้น โอ้ย โอ้โหแกงเครื่องพริกแกงเนื้อที่แยกจอมทองตรงนู้นทำผิดแล้วทุกคน โอ้มากจริงๆ
นั่นลงตั้งแต่รับเลย
อยู่ในเขตอุทยานอยู่เลยมั้งซะ
เป็นชาวบ้านนั่นเองตอนนี้เลย
โอ้ยจำหมดเลยตอนนี้อำเภอแม่แจ่ม
นั่นแหละก็หยิบรับที่รับเลยล่ะ
มาเหยียบตามลงไปเออแต่เราตั้งปิดไม้แล้วกัน GPS นี่ เดี๋ยวที่แหละไม่เหล่าที่ทุกคนชาติชามันแปลกๆเลยเรา <laughs> โอ้ยเมารถแล้วแปลกๆไม่โดนแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เป็นรถ
เดี๋ยวใจทุกคน ต่อทุกคน โอ้ยรักอ่ะ เขาเลย สิ่งสำคัญหนึ่งคือคนขับต้องมีสติคนนั่งข้างต้องมีสตินะคะและถึงการอยากขับหล่อนไปเล่นเปื่อนนั่นแหละสำคัญเท่านั้น ถ้าทำได้เท่านั้นก็ สบายหายห่วง โอ้ยังรถ8 โลกัน หรือ10 โล
เอาไปยังตรงนี้ด้วย
โอ้เหนื่อยอ่ะเป็นทะเลเลยเดียวมีปลายางกันลาวเลยเขาใกล้แสดงว่าส่วนยางก็มี ไม่น่าจะมีเจ้าเดียวเลยครับนั้น เชียงใหม่แม่แจ่มแม่แจ่ม แต่สิ่งที่เห็นเยอะคือต้นซักนะคะต้นซักตรงข้างทางเนี่ย เห็นเยอะเลย โอ้ย ตรงข้างทางแต่เห็นเป็นต้นสูงๆใบใหญ่ๆนี่คือต้นซักหมดเลยนะเป็นไม้สักทอง สักทองนะคะตรงนี้ โอ้ยควนนี่ไม่รู้จะสูงจากเท่าไหนแล้ว โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เราไม่รู้เราต้องไปตรงไหนดีอยู่นี้ ไปก่อนค่อยว่ากันอ่ะเฮ้ยยังอยู่วับทุกคน ตอนนี้ทำทางมารอแล้วนี่อื้อแหละอื้อแหละ นะพบตำบลท่าผาแล้ว ตำบลท่าผากันแล้วที่เราไปนี่ แสดงว่าไม่ไกลแล้ว ถูกนะระวังโค้งโค้งโค้งลงกวน ยาริสอ่ะ โอ้ โอ้เจอบ้านคนแล้วทุกคน
มาแล้ว
นะ อะไรบ้างมา ปิดได้เลยใช่ไหมเจอบ้านคนแล้วผ่อนควันแล้วผ่อนเนี่ยเขตโรงเรียนลดความเร็วโอเคทุกคนแค่นี้นะรีวิวเส้นทางจากดอยอินทนนท์มาแม่แจ่ม เส้นถนนเส้น1192ทุกคน จากที่ขี่ผ่าน โค้งไม่รู้กี่โค้งกันตอนนี้เราก็อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่0อำเภอแม่แจ่มแล้วนะคะ